สบายดีพี่น้อง สบายดีอ้อปะลุงสบายดีเบิดถุงทุบอน สบายดียามเช้าๆพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพอกับเฮาคือเก่า ในช่องสาวหล้า บ้านนา คลิปนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้อง มาลงให้หน้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากที่บ่ได้เกี่ยวข้าว สามสี่มื้อฝนตกเนาะ มื้อนี้เฮาก็ หาพี่หาน้องมาซอย มาซอยเกี่ยวข้าว หลายโพดโพพี่น้องเอ้ยจักแม่นจักคนยังบ่ทันได้นับตอนนี้ ตอนนี้ยังบ่ทันได้นับเลยว่ามีจักคน เฮาสิมีเงินจ่ายเพิ่นหรือบ่พี่น้องเอ้ย ข้าวเฮาสุกเบิดถงคันบ่ให้พี่น้องมาเกี่ยวซอยคือสิบ่ทัน เบิ่งเบิ่งนับเบิ่งคนก่อนพี่น้องเอ้ยยังทันได้นับ <laughs> สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบแปดว้าวยังทันเลยมาเบิดได้นี่พี่น้องเอ้ย ยังทักมาสนั่นหวั่นไหว เฮากับบ่มีบ่นี้บ่จ่ายพี่น้องเอ้ย <laughs> เส้นเมียนซะก่อนหลายเกิน เส้นใส่ข้าวเหลืองนี่แหละพี่น้องเอ้ยข้าวเคี้ยวเพิ่นบ่มี ถ้าเส้นใส่ข้าวเคี้ยวเขาเจ้าแห่งสิบ่เกี่ยวซอยก็เส้นใส่ข้าวเหลือง ฮะ เอามาเลย กันบ่บ่ให้พี่ให้น้องมาซอยนี่ก็คือสิบ่ทันดอก สุกเบิดคู่ให้ หลังจาก <laughs> หลังจากที่ฝนนำมาหลายมื้อเติบเฮาก็หยุดคันแม่นว่าฝนบ่มาเฮาก็เกี่ยวเองเฮาก็ได้หลายเติบอยู่ดอก ให้นี่ สองสี่หกให้นี่ สองสี่หกเจ็ดเอาให้นี่ทำไมไม่มีคนเอา <laughs> ข้าวบ่งามแล้วบ่มีผู้เอาบ่ให้นี่ หญ้าถั่วมันก็สิบ่งามปานใดพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักคนหาเบิ่งเนาะ ทีมผู้บ่าวเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งทีมนี้มีแต่วัยรุ่นพี่น้องเอ้ยคันผู้ใดซ่าเฮาก็สิหักเงินเดือนได้ดิ คันผู้ใดทีมห่วงเขาก็บ่ได้เด้อ ทีมผู้บ่าวทีมผู้บ่าวทีมผู้สาวทีมนี้มีสาวปีสาวสลายน้ำแหละ บ่าวลั่นบ่าวก้องบ่าวโอม สุดท้ายก็คือลูกเขยของเฮาพี่น้องบ่าวนิว <laughs> สบายดีหนุ่มๆ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ทีมวัยรุ่นพี่น้องเอ้ยอย่าป้งผ่อนเข่าอัน ผู้ขาลงเงินใส่ขี้ดินเงินแจบไรเด้อกำตัวหนาวลงมาในห้ามแต่ให้ข้างหน้านะลูกมันบ่แห้งเลยลูกเอามาใส่ให้หน้าพี่
ต้องบอกขั้นขั้นดับบูโป้ง
เออหาโป้งมองแบบมองมันเพื่องหนาๆคันนั้น มันสิคุ้งขี้ดินมันสิอันนั้นได้ มัน สิบ่แห้งอันนี้นะห่วงตัวนั้นน่ะนี่นะในที่ผ่อนเข่านะห้ามแหละ นี่ลูกนะ พี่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 ที่ผ่อนเข่าตัวพี่ เออ บรรยากาศกระแดดแต่เช้าพี่น้องเอ้ยให้มันแดดกะคักอยู่เขาเฮาจังสิได้แห้ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเบิ่งทีมนี่กับทีมมีแต่ทีมสาวๆ สาวสาวเรือน้อยบ่คือสาวเรือหลายมาเบิ่ง เพราะว่าเขาแบ่งทีมกันเรียบร้อย
โซโซจริงๆอ้อ
สาวมีแต่รุ่นอ้อๆว่าซั่น มีแต่รุ่นอ้อๆมามาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามีไผแหน่รุ่นอ้อๆ
รุ่นอ้อๆได้รุ่น
ป้าพองพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเมื่อนี้สาวเรามาหับจ้างจัก ใกล้น่ะมันโมเมนหับจ้างพี่น้องมาลิน <laughs> เมื่อนี้สิมาเต็มโตพี่น้อง
มื้อนี้เพิ่นว่ามารับจ้างเต็มรูปแบบแต่แต่ว่า
ว่าสิรอดอยู่บ่
ฮะ อีหยังไม่เหมือน อ้าวสิให้ว่าแน่ๆเนาะที่แรกว่า แม่นกันว่าสิเอาสิบคนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอื้อน้องเอื้อน้องไผก็บ่ทันได้เกี่ยวไผก็มา
ฮอดเพิ่ม เพิ่มขึ้นมาเป็นเศร้าแม่นบ่
เออคนเลยมาเป็นซาว
เพิ่ม เป็นคนตัวเอง
ก็ สิว่าได้ได้สำคัญบ่บ่ว่าบ่มีบ่นี้บ่จ่ายเซ็นเมียนซะก่อนนะพี่น้องขายข้าวเฮาจังจ่าย <laughs> บ่เป็นหยังดอกมีแต่เอื้อแต่น้องกันเนาะ
บ่เป็นหยังบ่จ่ายก็มากินน้ำสาวไข่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อันเด้ ป้าพองแห่งบ่ยากพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่จ่ายก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
มากินน้ำเหล้า
กินนำกันโลดเพิ่นว่า กินนำกันก็ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็พออยู่พอกินอยู่ดอก
อันยังมีหยาเนาะ
มีหญ้าแถวนี้นะเขาก็เลยบ่งามหญ้าท่วม อันน่ะอันผู้เสือเหลืองๆน่ะคือผู้คุมนะพี่น้อง อันนั้นเพิ่นเพิ่นเป็นผู้คุมที่ว่าสิมาเกี่ยวข้าวบ่แม่นดอกมาคุม
เขาสิเต้ลงให้หน้า
กันกับพี่
ไอ้กันสิไปเส
เกี่ยวใส่กับบ่ขากบ่มาเกี่ยวข้างฟ้านี่มา
ไอ้กันสิมาเกี่ยวน้ำป่าบ่
เออมา
หรือเจ้าเจ้าให้นี่คนเดียว
อ่ะลงมานี่ลูกลงมาแจนี่เร็วๆเออ
ให้อยู่หญ้าหญ้ามันอ่อนมันบ่แม่นหญ้าอันน่ะ
โอ้ยหยา
ผู้
หญ้าก็เกี่ยวล้อลุง
หญ้าก็มันเป็นหยังมันเกี่ยวง่ายลูก
ย่างแบบแบบเจโบพี่น้อง
ข้างหน้า
เจโบเพิ่นสิไปลงทีมใดอะนะเอ้ายังหาหม่องลงบ่ได้สิไปหาผู้บ่าวบ่ ผู้สิไปหาผู้บ่าวบ่ไหวดอกเจโบไปหาทีมผู้บ่าว
ทั้งผู้บ่าวเลยทั้งนั้นทั้งนั้น
เกี่ยวขณะเขาคง
ไอ้ที่ผู้เฒ่าบอก โอ้ยอย่าว่าจังซั่นแทงใจ
โว้ย ไปตามประพองสิเกี่ยวเขาซ่า
เท่าเท่ากันกับวิว่าทีมผู้เฒ่าบ่นี่พี่น้อง
อันนี้ทีมผู้สาวใหญ่ลูกว่ามันถึกนะลูก
ทีมผู้สาวใหญ่
อันนุ่งเสือน่ะนุ่งดีๆไงวะ
เป็นตาประพองสิมืออะแท้บ่
โอ้ยว่าบ่ให้ประพองมี
เสือนั่นวะ
อืม
กำลังใจจักดี
มันโหดดู มัน
ฮ้อนไปแล้วมาจมมาอีแม่ใช่ใช่เอา
อืม
มาเด้อพี่น้องถูกหมองถูกบอลมาเกี่ยวเขาซอยแน่
เด้อพี่น้องเด้อ
เกี่ยวเขาน้ำกันพี่น้องเอ้ยม่วน
เสือตัวนั้นมันคือบ่เอามานุ่งแต่
เกี่ยวเขาสามัคคีน้ำกัน
มันจังบ่
เอ้าเฮ็ดปวกเดี๋ยวเดี๋ยวอันซุมเจ้าเกี่ยวเขาถาลูกขอจิไปหาเฮ็ดปวกมาแกงสุกินตอนเพล
เชื่อบ่ได้อีเด้
เอานั่นน่ะบ่
เชื่อบ่ได้เด้
เถื่อ เถื่อบ่ได้นะ
บักก้มมาให้มัน
ก็บ่ได้กินแทนบ่ได้ก็เนาะพี่น้อง เฮาก็สิเกี่ยวเขาก่อนพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องทุกหมองทุกบอนยืนอยู่คาเทนาหลายเขาเจ้าก็สิหลักเมื่อปลาได้บัดนี้
มามาลงมาลงมา
มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวเขานำกัน ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย พี่ตั้งแต่ตีนบ้านพี่ลงไปเนาะ ตอนนี้ก็กำลัง เก้าโมงกว่าๆนี่แหละ พูนตั้งแต่หมองเสาไฟพูนลงมาพี่น้อง ก็ได้หลายไห่เติบ แยกกลุ่มไผ่กลุ่มมัน ไก่ดอกสะอุ้มเกี่ยวไว้ ทีมนี่ ทีมนี่สะอุ้มเกี่ยวไว้กับหมูพี่น้องเอ้ย ผู้ได้อยากได้ไปเป็นลูกไผ่ก็เชิญใจกระถากเข้าก็มาได้พี่น้องเอ้ยสะอุ้มนี่เกี่ยวเขาไว้
เกี่ยวอุ้มบานเกี่ยวเขาซ่ากับบาดนี้
เขาปลาซาลี่อยู่ผู้เดียวอะนะ ทีม ทีมนี่จุเพิ่นบ่เอาหลายคน แบ่งเป็นสามทีมบ่ได้ ให้กับแพงซาลี่ให้ซาลี่เอาหนาใหญ่บ่นี่ บ่ กระแพงแห้งแล้วเอาหนาใหญ่กว่าหมู
เดี๋ยวหน้าเนี่ยขึ้นก็เอาหน้าตัวนี้ขึ้นมาหลัง
ขี้ ขี้แม่คือเป็นโงนเป็นโงนผู้ใดมาเกี่ยวแหละผู้นั้นมาเสือซอยเด้อ <laughs> กันฝนมานี่
เดี๋ยวน้ำขึ้นก็เอาลงเอาตัวนั้นอีก
ขันมาเอาอะไรเถื่อบ่ ทีมวัยรุ่นอันนี้ มีแต่ มีแต่ผู้บ่าวน้อยเสือกับบ่ติดติ่งอีก แล้วจังบ่คันคาย เอาก็เกี่ยว หน้าให้ใหญ่เนาะ หน้าให้ใหญ่ มีน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำยังบกบกอยู่ เกี่ยวเขาอย่างน้ำพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเขาอีกจังหน่อย สาลาก็สิได้ขึ้นไปเห็ดกับเขาพี่น้องเอ้ย ลงมาเกี่ยวอีกจังหน่อยเห็ดกับเขา ทีมนี้ทีมผู้สาว ทีมผู้สาวใหญ่ แบ่งทีมไผทีมมันพี่น้องเอ้ย เมฆกนามาเลยฝนสิมาห้ำเขาเฮากับบ่จัก ไปเป็นสาวบริสุทธิ์ไปปักตะไคร้ให้หน่อย
เนี่ยนี่ลูกสาวเจ้า
อีกันบ่
มาดีแล้วเขาเห็นว่าพ้นสิมาแห้ง
โอ้ย มือนี่ฝนสิมาแห้งว่ะซะ
โจโจสัตว์ เอาไว้เจ้าเฮ้ย
ฝนสิมาแห้งสิเฮ็ดนั่นได้บาดนี่
ไปบ้า เป็นยังไงไม่อื่นแกกู้
บ่
บ้านโลก
บ่เป็นหยังบ่
เราไปตากเอาบ่ะ โอ้ตายไปดูตากนะกระดกกระเดือดเนาะ
<laughs> หน้าบ่แม่นน้อยๆบ่ใช่ตาขาวบ่
ตากโลด
เกี่ยวอีกจังหน่อยฮะก็สิขึ้นเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ย
อันอันใครเอ้ยเขามัน
มาเด้อพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน
มา
เกี่ยวข้าวนำกัน
เนาะจนตัวตัว
ตัวแล้วตัวอีกเนาะที่แรกเฮาว่าสิเกี่ยวแต่วันอาทิตย์ก่อนพุ
ตัวไปอีกพี่น้อง
ตัวไปเรื่อยๆว่าเขามันสิก่อยเลยก็เลย
อีนี่นี่แล้วปฏิตัวนังมือนะกระดาษ ลืมๆมาแล้ว
กระตกอีหลีมันก็ขั้นพอบซ้ำหนักก็ไข่อยู่ขั้นซ้ำที่ผ่านมา
ลงที่แรกนะว่ามันก็ได้สองพันแดดนะเฮ้ย
ตกกะ อ่ะ
แต่ต้องได้โต๊ะ ต้นบ่แห้งเลย
เราก็เกี่ยวได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเฮาก็แดด เหลื่อมนิดหน่อยจักหน่อย คลิปนี้เราก็จะได้จบสำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย สบายดี